โอ้โหกินน้ำใหญ่เลยหิวน้ำเหรอลูก หืม กินน้ำเก่งมาก Google มานี่มา มานี่มาค่ะ นั่งลงค่ะ นั่งลงก่อน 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 กันจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูหน้าดิเนี่ย ดูหน้ายุ่งจังเลยเนี่ยฮะ หน้ายุ่งจังเลยลูก Google จ๋า Google เช้านี้ Google มาทักทายค่ะ เช้านี้ Google มาทักทายค่ะ น้องจะไปไหน วันนี้น้องจะไปไหน หึ วันนี้น้องจะไปไหนคะ Google จะไปไหนคะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย